เตยล่าลงมาแล้วครับพี่น้องครับพระเอกเฮาเป็นจังไดนะมื้อเนี่ย
มื้อนี้แฉะ เปียก แต่พี่น้องก็ยังให้กำลังแรงใจอยู่ครับ
<laughs> อ๋อเจอ
มื่น
เจอเจอฝนจากเที่ยลงมื้อเนี่ยเจอฝนจากเที่ย
เจอฝนสองรอบครับ
สองรอบ
แต่ก็เล่นคือเก่า
แล้วก็แหลงคือเก่า
ครับ
ได้หมื่นจากเที่ยบ่หมื่นจากเที่ยบ่
มื่นก็มีอยู่ครับ ก็ระมัดระวังเอา
บ่ได้รางวัลเงินหมื่นบ่ซั่นเด้
ฮ้วย พอได้ป่นอยู่เดะครับมื้อนี้
<laughs> บ่ได้ฝนอยู่เด้อ
ครับ มากับฝนจักหน่อยตั่วมื้อนี้
เตี้ยขอบคุณแฟนคลับเพิ่นนำแม่นบ่ขอบคุณแฟนคลับเพิ่นนำ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคร
ครัับมื้อแลงเขาคิดว่าเขาสิถูกฝนอีกบ่เนี่ย
บ อืม มันคือเข้าฤดูฝนแล้วเนาะครับ
ครับ
คันบ่ถูกฝนก็ม่วนล่ะครับ ถูกฝนก็ม่วน
เตี้ยม่วนอย่างเดียว
<chuckles> ม่วนแบบมื่นน่ะครับ
เตี้ยเอาเอาเอาเดินทางต่อบ่ไกลมาไหนลูกบ่ไกลมาไหนมื้อนี้บ่ไกลมาไหน
ครับ ครับ ครับผม
ไปแล้วครับหนึ่งพลานชัยเอาผู้ใดมานั่งไทยมาไทยน่ะพระอาจารย์มาใส่น่ะพระอาจารย์มาใส่น่ะ
บ๊ายบาย
โหพระอาจารย์ค่ะ
ฮะ
เน้นค่ะ
เนียนเตี้ย
เน้นค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
เน้นออม
ตายนึกว่าพระอาจารย์ พี่น้องน้ำมือเสานะครับ ลักษณะตอนเช้าขึ้นเหนียว เหนียวอืมอันนี้ไม่ออกครับผม
ตามหา
เอามาผู้ใด
ทางออกไปทางไหน
ฮะ
ตำรถเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว
หาวันนี้ก็
ตำรถตำจังไหนมา
เราเราหาทางออกบ่ได้เตี้ย
แมน
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับมันกรุ๊บครับพี่น้องมือเนี่ยเหนียวตุยตุยละไปบ่ว่าสิเป็นจังได <laughs> ตอนเช้าตอนเช้าครับพี่น้องไปย่างขึ้นเบิ่งเทิงเอาไปยังไงมื้อนี้ลูก
สบายดี
อีหล่าคืออยู่คนสุดท้ายหมู่แต่มื้อนี้แหมได้จักบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาทย่างดีๆย่างดีๆ
ขอบคุณค่ะ
ฝนตกจักเที่ยเนี่ยมื้อน่ะ
สองเทียสามเทียสี่เทียห้าเทียค่ะตกตลอดเลย
เจ้เออ ฝากน้องแจนไว้นำดูนางเอกใหม่ปีหน้า
แต่ว่า ขอบคุณนะคะ ฝากติดติดตามน้องแจนด้วยนะคะ
มื้อนี้เครื่องแต่งตัวคือบ่ครบแสดงว่าอีหล่านอนไว้ได้ตื่นนั่นบ่
ครบอยู่ครบอยู่แต่มัดผมไปซื้อ
อ่าฝาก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 บทนี้ยังบทนี้ยังปีหน้ารับเลย
เอ่อกดติดตามในอ่าเฟซด้วยนะคะ น้องแจนปิยพรนะคะ
บ่ลาวเนาะนางเอกหมอลำต้องว่าลาวตัวเนาะ
ฝากกดติดตามในเฟซน้องแจนปิยพรนำเด้อค่ะ แล้วก็เพจแจนปิยพรแฟนคลับด้วยค่ะ
เออ ปีหน้าสิรับบทเป็นหยังเกาะ
อุ๊ยยังไม่รู้แต่ต้องรอติดตาม
เอ
นะคะ
อเอาไปได้แล้วระวังระวังมืดนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ เมื่อนี่สุดๆเลยได้เลย
<laughs> ไปเลยครับลงเจียนลงเจียนครับพี่น้องครับไปแล้วอ่าอันนี้ถ่ายเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ทั้งขีดตมทั้งหยังครับ พูดอะ รถกันรถเต็ก รถเขาสิเขามาได้บ่ลูก <laughs>
หัวหน้าครับ ลูกสาวผมครับเป้าทับเป็ดครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
อันทีมงานอาจารย์งอครับ
เตี้ย
แต่ว่าผมเสียวมาอยู่น้ำปีหนา
เตี้ยมาสิเอาเรา
ครับว่าครับละลูกผมแม่ลูกสาวผมเนี่ย
เออเตี้ยโอ้เตี้ย
อาจารย์ที่สิออกครับ
เตี้ย
หยุดไปแล้วครับ
ว่าอาจารย์อาจารย์ที่ละวันแล้วไปผูกรักยุดลิ้มแม่น้ำโขงเรียบร้อยเลยอาจารย์ที่
บอกว่าเด็ดสิครับ
เออ
ผูกไปแล้ว
แต่ว่าเป้าเป้าทำเป็ดอาจารย์งอบ่ปล่อยครับ
เออ เบิ่งครับเบิ่งดูหมดนะครับ
เป้าอยู่น้ำเกียงโอ้
เบิ่ง แต๋ว แต่ผมก็แต๋วคือกันครับผม <laughs> เอาพี่น้องครับ บวนๆอ่ะมือแรกไปอีกว่าละลูก มือแรกไปอีกบ่
ไปร้านเบียร์ครับ
มื้ออื่นมีมีอัดเพลงค่ะ
เตี้ยอ๋อซื้อยังเนี่ยซื้อยัง
ซื้อปลาครับ
ซื้อซื้อปลั๊กไฟค่ะ
ที่ปลักไฟคือบ่เอิญจันก็มานำเนี่ยจันก็ใส่
การเว่าน้ำปะนะ
เตี้ย
โอ้ย
โอเคครับทีมงานผมนะครับ นะครับ ดินดินเหนียวนะครับมันจะมืนนะครับดินเหนียวมันจะมืน นะครับดินเหนียวมันจะมืนนะครับ อาจารย์แต่ละคนไม่ต้องห่วง
ผมซื้อมาบุญมาไฟดีครับ
โอ้ย
ยากไปเลยไม่แต่งตม
คนดังไฟโอ้ยของอาจารย์ซีอาจารย์ซีกินเราเป็นยี่เต
บัวครับ
เตี้ย เป็นไงนะครับเมื่อนี้แล้ว
ครับ
ไปอยู่ทั้งนี้สะอาดขมูตัวเนี่ย สวัสดีครับ
โอ้มันกินต้มลายกันครับ
ที่ต้มอะไรครับ
ผมว่าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ดนตรีครับไม่ดับหน้าถูกต้อง
เตี้ยเออมือแรงอาจจะบ่คักกว่านี้ดอกมือแรงอาจจะหน่อยกว่านี้น้อยนึง
แต่ว่ากับ
เออ เออครับสภาพตอนเช้าครับผม สภาพตอนเช้านะครับมาตั้งพี่ แต่นั่งกุฏิกำลังเก็บแล้ว มาตั้งพี่ พออยู่ทั้งนี้คือสะอาด
ครับสะอาด
ฮะ
สะอาดแบบ สะอาดแบบเป็น มองมองครับ
อืม
แต่บุญบังไฟเลย
สะอาดแบบกี่ต้มครับ
อย่าเราไปดูครับได้ใส่รองเท้าบูททันทีเลยครับผม เพราะมันดินเหนียวนะครับอำเภอแรงคาดว่าสิดีกว่านี้น้อยนึงอยู่ สนามหินอยู่สันพนวา
แม่นบ่ล่ะครับ
แมนแมนแมน อ่ะครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเป็นลักษณะนี้แหละครับผม อ่ามีโอกาสพอกันไหมครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม